สวัสดีครับ วันนี้รุ่งครับอยู่ที่คลอง31ตำบลโพแทนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกรุ่งครับพามาดูที่ดินแปลงละ1ไร่นะครับ แปลงนี้สวยงามมากนะครับนี่ครับมีลำรางหน้าแปลงอย่างนี้ แล้วก็ติดถนนสาธารณะกว้าง8เมตรแบบนี้นะครับ ลำรางนี้เป็นลำรางสาธารณะนะครับ กว้างถึง4เมตรเลยนะครับ แล้วก็พิกัดนะครับตำบลโพแทนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับแปลงนี้มีเนื้อที่1ไร่นะครับ หน้ากว้าง30กว่าคูณ50 นิดๆนะครับ โดยประมาณ แล้วก็พิกัดเดินทางสะดวกมากนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ อยู่คลอง31นะครับ ห่างจากอำเภอบ้านนาเพียง8กิโล แล้วก็เดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยมาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง50กิโลเท่านั้นนะครับนี่ตอนนี้ลุงครับยืนอยู่บน ที่ของเพื่อนบ้านนะครับ อยู่แปลงติดกันเลยนะครับ แปลงติดกันด้านหลังนั้นนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ แปลงนี้ ห่างจากถนน4เลน2024 หรือว่าถนน4เลนองครักษ์บ้านนาเนี่ย เพียง3กิโลเท่านั้นนะครับ เดินทางสะดวกจริงๆ แปลงนี้ห่างถนนเลียบคลอง10เลียบคลอง31เนี่ยเข้ามาถึงแปลงนี้เพียง170 เมตรเท่านั้นนะครับนี่ไฟฟ้าประปาพร้อมมากมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะครับแหล่งชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับซื้อเก็บเก็งกำไรนะครับ ซื้อเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็หลีกหนีความจำเจวุ่นวายนะครับหลีกหนี แหล่งแออัด ชุมชนมาปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ไร่นาสวนผสมที่นี่ องครักษ์นครนายก ดินดำน้ำดีมีน้ำใช้ตลอดปีนี่นะครับ สวยงามครับด้านหลังนี้นะครับ แปลงเดียว1ไร่นะครับสนนราคาเพียง1ล้านบาทนะครับ1ล้านบาทเท่านั้นสนใจทักมาคุยมาเจรจากันได้เลย รุ่งครับจัดให้ 0957939496 แล้วพบกันครับคลอง31ตำบลโพแทนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูไปชมที่ดินจริงกัน เชิญครับ